มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้าแต๋นไม่สำนึกตอกกลับชาวเน็ตหลังด่าลุงพลหนัก ป้าแต๋นไม่สำนึกเลยใช่ไหมตอกกลับทันที หลังชาวเน็ตว่าลุงพลอาการหนัก กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นได้รับเชิญให้ร่วมขบวนแห่พระสุวรรณแสนหลวงพ่อองค์แสนซึ่งจมอยู่ใต้น้ำเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนครโดยมีขบวนแห่อัญเชิญพระสุวรรณแสนไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารโดยลุงพลแต่งกายแบบขอมโบราณใส่เสื้อขาวด้านในส่วนศีรษะสวมมงกุฎสูงทางด้านป้าแต๋นแต่งกายเป็นนางปทุมวดีใส่เสื้อผ้าไทยสวมมงกุฎชฎาตามแบบของเจ้าเมืองสกลนครโบราณเดินถวายเครื่องสักการะพระธาตุเชิงชุม ก่อนขบวนเริ่มเดินลุงพลได้ผ่อนคลายอิริยาบถโดยจำลองการเดินแบบที่พี่อุ๊บวิริยะเคยสอนไว้ให้กลุ่มยูทูบเบอร์ได้ดูซึ่งก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลโดยปรากฏเสียงยูทูบเบอร์ระบุว่าอย่าเดินแบบนี้เดี๋ยวเหมือนคนนั้นกระทั่งชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นว่าเป็นการล้อเลียนหรือไม่ล่าสุดนางสมพรหลาโพเปิดเผยว่าคลิปดังกล่าวเป็นงานบุญวันที่ 26-27 ธันวาคม 63 งานวัดพระธาตุเชิงชุมแต่งตัวเหมือนของโบราณซึ่งเป็นเจ้าเมืองของจังหวัดสกลนครก่อนจะเป็นคลิปลุงพลเดินและเต้นตามดนตรีอีสานเมื่อถึงศาลาเห็นลุงพลเต้นและเดินโชว์อยู่ในศาลาเต้นสนุกสนานไม่ได้ล้อเลียนใครเป็นช่วงพักระหว่างรอเรือมาถึง อย่างไรก็ตามมีคอมเมนต์ว่าลุงพลล้อเลียนพี่อุ๊บตนอยากชี้แจงว่าลุงพลไม่ได้ล้อเลียนในคลิปมีเสียงยูทูบเบอร์ว่าลุงอย่าเดินแบบนี้เดี๋ยวเหมือนใครบางคนยืนยันว่าคุยแบบสนุกสนานไม่ได้ล้อเลียนส่วนประเด็นดราม่าถ้าดูตามคลิปก็ไม่ได้เหยียดเพศแต่เป็นอารมณ์สนุกสนานไม่ได้พูดไม่ดีกับพี่อุ๊บคนจะดีหรือมีคุณค่าไม่ได้ดูที่เพศหรือดูที่วัยอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นเรื่องที่พี่อุ๊บโพสต์ว่าน้ำลดต่อผุดสำหรับตนมันก็คงจะจริงถ้ามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะแสดงออกมาจากลุงพลหรือพี่อุ๊บก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร พี่อุ๊บอาจจะมองว่าทำไมลุงพลทำแบบนี้ แต่ในมุมมองลุงพลมองว่าทำไมพี่อุ๊บคิดแบบนี้ หากดูจนจบคลิป จะรู้ว่าลุงพลไม่ได้ทำล้อเลียน ป้าแต๋นบอกอีกว่าถ้าเป็นคนรู้จักกัน เป็นคนกันเองควรรู้สึกดีมากกว่า ไม่ควรคิดเล็กคิดน้อย ถ้าเป็นคนรู้จักกันควรจะดีใจมากกว่า เป็นเรื่องขำๆมากกว่าตนบริสุทธิ์ใจไม่คิดอะไร คนที่ดูคลิปดูแบบอคติ หรือดูแบบเป็นกลาง ตนก็ห้ามโลกโซเชียลไม่ได้ ขณะเดียวกันตนได้ทำคลิปขอโทษไปแล้วเมื่อวานนี้ ถ้าคิดว่าลุงกับป้าทำผิดก็ขอโทษพี่อุ๊บด้วย ไม่เคยคิดจะล้อเลียนผู้ใหญ่ บริเวณนั้นเป็นงานบุญทำไปเพราะความสนุกสนาน มีทั้งแฟนคลับยูทูบเบอร์และเพศที่ 3 ก็หลายคน ถ้าคนข้างนอกดูไม่ดีตนก็ขอโทษด้วย ส่วนยูทูบเบอร์ที่นั่งเทียนเขียนข่าวเรื่องไม่ดีของลุงกับป้า ก็ไม่ได้โกรธอะไร ถือว่าเราได้ช่วยเขาให้มีรายได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ